สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนัสสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะถือว่าเป็นข่าวด่วนข่าวดังที่รอคอยอยู่เหมือนกัน ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่กรณีที่ดีเบตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะท้าดีเบตกันไม่แน่ใจว่าฝ่ายใครติดต่อฝ่ายใครไป ถึงจะมีการนัดตามที่เราติดตามทางช่องข่าวของโคนันเมืองไทยมีการประกาศออกมาล่วงหน้าก่อนหน้านั้นหลายวันที่ผ่านมาบอกว่าจะมีการดีเบตกันระหว่างคุณอัจฉริยะกับ แครอทอย่างที่เรารู้กันนั่นนะคะพี่น้องขาซึ่งวันนี้วันที่ 27 แล้วก็เป็นเวลา 2 ทุ่มของไทยจะมีการดีเบตกัน 2 ท่านนี้เอางี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นก็คือสิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่เป็นห่วงว่าเอ๊ะจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านั่นคือข้อแรกเลยนะคะพี่น้องคะพอตอนนี้ก็ถือว่าบ่ายแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ2 ทุ่มอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะพี่น้องคะเราก็จะได้มาเห็นกันว่ากับการที่มีการท้าดีเบตไม่รู้ว่าใครท้าใครอย่างที่ เป็นข่าวออกมาว่าทางโคนันเมืองไทยมีการประกาศออกมาว่าจะมีการดีเบตแต่เราเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนท้าใครในส่วนที่จะดีเบต2คนนี้ซึ่งเป็นช็อตเด็ดแล้วกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก็อยากดูอยากรู้อยากเห็นว่าในสิ่งที่ท้าดีเบตกันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่า ทางโคนันเมืองไทยมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นเพราะมีการติดต่ออะไรอย่างไรมีการตกลงกันแล้วแต่สุดท้ายจะมีการหรือเปล่าเราไม่รู้ต้องรอดูอีกไม่กี่ชั่วโมงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีการเกิดขึ้นจริงแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นในส่วนที่บิ๊กขนาดนี้อยู่ในวงการของ ซีกอนี่แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าจะมีอะไรไปดูว่าเหตุการณ์ที่2 ทุ่มที่จะเกิดขึ้นดีเบตวันนี้ก็คือ ใครจะแน่กว่าใครใครจะเจ๋งกว่าใครใครจะตั้งคำถามได้ใครจะทำการบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะใครจะทำ การบ้านมาดีใครจะเป็นการที่ซอกแซกในการหาคำถามหาคำตอบหรือฉลาดในการตอบนั่นแหละคือสิ่งที่เราอยากรู้อยากเห็นว่าสิ่งที่บิ๊กสองคนนี้ก็อยู่ในเรื่องราวสี่กอก็ปฏิเสธเสียไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะว่าแครอทเองที่เป็นตามเนื้อเรื่องเนื้อราวก็เราก็รู้ว่าอาจจะเป็นผู้กำกับผู้สคริปต์ผู้ที่สร้างให้เกิดเรื่องราวเช่นพญานาคอะไรพวกนี้ก็เกิดจากแครอทนี่หรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วก็ช่วงหลังๆนี่มันก็จะมีปัญหาบอกว่าเหมือนกับว่าออกห่างตีตัวออกห่างแตกแยกออกมาแล้วก็แยกตัวออกมาไม่เกี่ยวไม่ข้องไม่อะไรกันเลยเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องกันเพราะก่อนหน้านั้นก็คุณอัจฉริยะเองก็มีการยื่นให้มีการเช็คทรัพย์สินของทางวัดเองว่าโอเคเป็นการมีทรัพย์สินเป็นการได้มาแล้วทำประโยชน์อะไรอย่างไรสำนักพุทธเองมีการสอบสวนสืบสวนมีการเช็คมีการติดตามเรื่องราวอะไรยังไงตอนนั้นคุณอัจฉริยะก็มีการยื่นฟ้องร้องไปแล้วแต่ก็ถ้าที่ตามข่าวเราก็เห็นบอกว่ามันก็เงียบอยู่เหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสิ่งที่โอเคเรามีเรื่องราวที่น่าติดตามมาเยอะแยะมากมายแล้วจวบเหมาะกับมาเป็นกรณีของสี่กอที่มา สังคมบางส่วนส่วนมากเนี่ยอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องคะก็มีการพาดพิงไปมีการข่าวมีการพูดถึงว่าแครอทนี่เองแหละเป็นผู้ที่กุมบังเหียนเป็นผู้ที่เขียนสคริปต์เป็นผู้ที่กำกับเป็นผู้ที่ผู้จัดการอย่างบางช่วงบางตอนของคุณอัจฉริยะเองก่อนหน้านั้นก็มีการพูดออกข่าวอยู่แล้วว่าโอเค ชายนุ่งผ้าเหลืองคนนี้แหละเป็นผู้ที่กำกับเป็นผู้ที่บงการเป็นผู้จัดการของทางจำเลยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งที่เราต้องติดตามกระชั้นชิดอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถือว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันแต่ค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็มีหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่นักกฎหมายหรือทนายความทนายเคิมอะไรอย่างไรก็ออกมาพูดนำทนองแสดงความคิดเห็นว่าไม่สมควรอย่างยิ่งนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมาดีเบตกันไม่สมควรอย่างยิ่งเพราะเป็นคดีอยู่ขณะนี้อะไรอย่างไรอาจจะมีการพลั้งเผลอในการที่ถามกันตอบกันหรือมีการอาจจะมีการจี้จุดกันประมาณแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันบานปลายหรืออาจจะทำให้บางคนที่มีกลุ่มความลับอยู่อะไรอย่างไรหรือมีการตอบแล้วจะทำให้กระแสสังคมตีกลับมันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้คือมาดามหน่อยก็อยากแย้งนิดนึงว่ากับการที่ความจริงมีสิ่งเดียวอย่างที่คุณอัจฉริยะพูดบ่อยๆอย่างที่ว่าความจริงมีสิ่งเดียวความจริงก็คือความจริงมันก็ปฏิเสธไม่ได้ถ้าคุณไม่มีอะไรซ่อนเร้นปิดบังอะไรอย่าตอบออกมาจากความเป็นจริงตอบออกมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไม่มีอะไรเป็นสคริปต์ไม่มีอะไรเป็นการที่เขียนบทบัญญัติ <laughs> บทข้อความไว้ว่าเหตุการณ์ต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างไรถ้าคุณโกหกยังไงก็คือมันต้องทำให้ประชาชนได้เห็นอยู่แล้วเนี่ยนะคะพี่น้องคะถ้าคุณตอบความจริงอยู่10 ปี 10 ชาติมีใครถามกี่รอบกี่ครั้งก็คงจะยังไงก็คือเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำตอบคำถามเดิมตอบแบบเดิมอยู่วันยังค่ำในเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับจำเลยนี่นะคะพี่น้องคะเราก็รอดูว่าใครจะแน่หมัดใครจะหนักใครจะเป็นคนที่ฉลาดในการตอบ ฉลาดในการที่ ยิงคำถามตอบหรือไม่ก็เชิงรุกของสองคนนี้ สองคน <laughs> สองคนแล้วกันนะพี่น้องเนาะสองคนนี้ใครจะเจ๋งใครจะแน่กว่ากันรออีกค่ะพี่น้องคะรออีกไม่กี่ชั่วโมงเพราะตอนนี้ก็ปาก็ไปตอนนี้ก็ที่ประเทศสวีเดนตอนนี้ก็5 โมงเช้า5 โมงเช้าก็5 โมงแลง5 โมงแลงของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะ2 ทุ่มก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะพี่น้องค่ะถ้าหลังจากที่ดีเบตกันแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามเนาะก็หวั่นๆอยู่ว่าโอเคมีการออกข่าวทางคนในเมืองไทยว่าจะมีการดีเบตกันระหว่างคุณอัจฉริยะกับแครอทใจห่มผ้าเหลืองที่มาดามหน่อยให้ฉายานี่แหละว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างไรก็รอ2 ทุ่มว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมใครจะเด็ดกว่ากันถ้าหลังจากที่มีการดีเบตกันแล้วเดี๋ยวเราเอามา วิพากษ์วิจารณ์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเดี๋ยวยังไงเราจะมาพูดคุยกันหลังจากที่ ทั้งสองท่านนี้ขึ้นดีเบตกันแล้วนะคะเราจะมาสรุปเราจะมาถือว่ามาขยายอีกทีหนึ่งแล้วกันขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ